ສະບາຍດີ LT Vision ทางรถไฟจีนลาวขนส่งสินค้าเฟื่องฟูหลังเปิดสถานีขนส่ง 7 แห่ง ทางรถไฟจีนลาวได้ขนส่งสินค้ามากกว่า 440,000 ตัน เมื่อนับถึงวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา หลังจากที่มีการเปิดสถานีขนส่งสินค้า 7 แห่ง ระหว่างนครหลวงเวียงจันทน์และแขวงหลวงน้ำทาของสปป.ลาว เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ หนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทมส์ได้อ้างอิงคำกล่าวของท่านวงทอง สุพรรณทอง รองหัวหน้าวิศวกรรมของบริษัททางรถไฟจีนลาว ระบุครับว่าปริมาณการขนส่งสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้สถานีขนส่งสินค้าเปิดให้บริการเฉพาะนครหลวงเวียงจันทน์แขวงหลวงน้ำทา แขวงหลวงพระบาง และเมืองวังเวียงในแขวงเวียงจันทน์แต่เมื่อไม่นานมานี้ครับมีการเปิดสถานีเพิ่มเติมในแขวงอุดมไซและเขตกาสีของแขวงเวียงจันทน์รวมถึงการเปิดสถานีโพนโฮงเมื่อสัปดาห์ก่อน สถานีโพนโฮงในแขวงเวียงจันทน์จะเป็นศูนย์กลางขนส่งสินค้าแห่งสำคัญบนทางรถไฟจีนลาว นอกจากสถานีเวียงจันทน์ใต้และวังเวียง โดยสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้จะรองรับการขนส่งสินค้าจากภูมิภาคตอนกลางของลาว สินค้าที่ขนส่งทางรถไฟส่วนใหญ่ประกอบด้วยแร่เหล็ก ยางและสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆ ขณะที่สินค้าการเกษตรมีกำหนดเริ่มขนส่งในเดือนกรกฎาคม ขณะเดียวกันผู้ให้บริการทางรถไฟสายดังกล่าว วางแผนจัดจำหน่ายบัตรโดยสารแก่ประชาชนผ่านช่องทางออนไลน์และสถานีต่างๆในอนาคตอันใกล้ อันหนึ่งครับทางรถไฟจีนลาวเป็นโครงการเชื่อมต่อเชิงกลยุทธ์ระหว่างแผนริเริ่ม1แถบ1เส้นทางหรือ BRI ที่นำเสนอโดยจีนและยุทธศาสตร์ของลาวที่มุ่งมั่นเปลี่ยนแปลงตนเองจากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล เป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อทางบก โดยเส้นทางรถไฟโดยสารและขนส่งสินค้า ระบบไฟฟ้าสายนี้ก่อสร้างขึ้นภายใต้การจัดการและมาตรฐานเทคโนโลยีของจีนเต็มรูปแบบ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี